วันนี้อยากจะคุยเรื่องไอ้ม็อบ ไอ้พวกม็อบ ไอ้พวกอัปรีย์ม็อบ ไอ้พวกไอ้พวกเปรต พวกมึงจะมาโกรธอะไรสถาบันกูถามมึงหน่อย คนที่มึงจะโกรธมึงต้องไปโกรธพ่อแม่มึงที่เอามึงอะ มาคลอดในไทยในประเทศไทยในแผ่นดินไทย เป็นเสนียดจังไรอัปรีย์ต่อแผ่นดิน เมื่อคืนกูเห็นไอสัตว์หนึ่งตัวนะมึงขึ้นไปบนฐานพระบรมฉายาลักษณ์ของ พระแม่พันปีหลวง มึงมันเลวเลวมาก มึงรอหมายจับกูกำลังรอดูว่าตำรวจจะออกหมายจับมึงเมื่อไหร่ พวกมึงมันอัปรีย์ไม่มีสมองเชื่อไอ้เจ๊กไอ้เจ๊กที่มันเป็นสวะที่เกาะแผ่นดินไทยอยู่ ชาติชั่ว ระยำ มึงไม่รู้เหรอว่าตัวมันเองอ่ะต้องการขึ้นเป็นผู้นำแผ่นดินนี้ แล้วมันน่ะจิกหัวพวกมึงให้เป็นทาสมัน มึงบอกว่ามึงเกลียด เผด็จการมึงอ้างเกลียดเผด็จการตัวมึงเองอ่ะเผด็จการมึงบอกว่าประชาธิปไตยไม่มีในแผ่นดินเนี้ยแต่ขนาดมึงยังกล้าด่ากษัตริย์แล้วมึงก็เหิมเกิมมากมึงด่านายกมึงด่าทุกพระองค์โดยที่มึงไม่เกรงกลัวเลยกับคนที่เขารักสถาบันเนี่ยมึงเห็นไหมถ้ามีประชาธิปไตยจริง มึงต้องรู้ว่าสิ่งที่เขารักเขาเคารพมึงต้องให้เกียรติ ถ้ากูจะด่าพ่อแม่มึงมั่งวะพ่อแม่มึงอะอัปปีจัง